ไปกันต่อครับในเรื่องของอรรถกถานะครับ อรรถกถานี้ก็ว่าด้วยเรื่องของพระ นะครับ เรื่องของธิดาเศรษฐี นะครับธิดาเศรษฐีในเรื่องของอรรถกถา ตอนนี้ก็มาถึงคลิปคลิปที่สอง ได้ยินว่าพระจุลปันธกะนั้นบวชในการแห่งพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เป็นผู้มีปัญญาโยมเป็นผู้มีปัญญา ได้ทำการหัวเราะเยาะ ในเวลาภิกษุผู้เขลารูปหนึ่งเรียนอุเทศ ภิกษุนั้นละอายเพราะการเย้ยหยันนั้นจึงไม่เรียนอุเทศ ไม่ทำการสาธยายเพราะกรรมนั้น พระจุลปันธกะนี้พอบวชเท่านั้นจึงเกิดเป็นคนเขลา เมื่อท่านเรียนบทเหนือเหนือขึ้นไปบทที่เรียนแล้วแล้วก็เลือนหายไป เมื่อท่านจุลปันธกะนั้นพยายามเรียนคาถานี้ เท่านั้นสี่เดือนล่วงไปแล้วลำดับนั้นพระมหาปันธกะ จึง คราพระจุลปันธกะให้ออกจากวิหาร โดยกล่าวว่าจุลปันธกะเธอเป็นผู้อาภัพในพระศาสนานี้ โดยสี่เดือนไม่อาจเรียนคาถาเดียวได้ ก็เธอจะทำกิจแห่งบรรพชิตให้ถึงที่สุดได้อย่างไรจงออกไปจากวิหาร พระจุลปันธกะก็ ไม่ปรารถนาความเป็นคฤหัสถ์ เพราะความรักในพระพุทธศาสนา ก็ไม่อยากไม่อยากจะสึกนะ ไม่อยากเป็นใครคฤหัสถ์ ก็อยากอยู่แบบเนี้ย ในคราวนั้นพระมหาปันธกะได้เป็นพระ ได้เป็นพระภัตตุเทศผู้แจกภัต หมอชีวโกมารับภัตถือเอาของหอมและดอกไม้เป็นอันมากไปยังอัมพวันของของตน บูชาพระศาสดาฟังธรรมแล้วลุกขึ้นจากอาสนะถวายบังคมพระทศพลแล้วเข้าไปหาพระ มหาปันธกะแล้วก็ถามว่า ท่านผู้เจริญในสำนักของพระศาสดามีเท่าไรพระมหาปันธกะกล่าวว่ามีภิกษุประมาณห้าร้อยรูป หมอชีวกะหรือหมอชีวกกล่าวว่าท่านผู้เจริญพรุ่งนี้ท่านจงพาภิกษุห้าร้อยรูป มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานไปรับภิกษาในนิเวศของผม พระเถระกล่าวว่าอุบาสกชื่อว่าพระจุลปันธกะ เป็นผู้เขลามีธรรมไม่งอกงามอาตมาภาพจะนิมนต์ เพื่อภิกษุที่เหลือยกเว้นพระจุลปันธกะนั้น พระจุลปัป พระจุลปันธกะได้ฟังดังนั้นจึงคิดว่าพระเถระพี่ชายเรา หรือพี่ชายของเราเนี่ยเมื่อรับนิมนต์เพื่อ ภิกษุทั้งหลายมีประมาณเท่านี้ก็รับ กันเราไว้ภายนอกพี่ชายของเราจักผิดใจในเรา โดยไม่ต้องสงสัย บัดนี้เราจะประโยชน์อะไรด้วยพระศาสนานี้เราจะเป็นคฤหัสถ์กระทำบุญมีทานเป็นต้นเลี้ยงชีวิต วันรุ่งขึ้นพระจุลปันธกะนั้นไปแต่เช้าตรู่ด้วยคิดว่าจะเป็นคฤหัสถ์ ในเวลาใกล้รุ่งพระศาสดา ทรงตรวจโลก ได้ทรงเห็นเหตุนั้นนั่นแลจึงเสด็จไปก่อนล่วงหน้าได้ประทับยืนจงกรมอยู่ที่ซุ้มประตู ใกล้ทางที่พระจุลปันธกะจะไป พระจุลปันธกะเมื่อจะเดินไปสู่เรือนเห็นพระศาสดาจึงเข้าเฝ้าแล้วก็ถวายบังคม ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกับพระจุลปันธกะว่า จุลปันธกะ ก็เธอจะไปไหนในเวลานี้ พระจุลปันธกะ พระจุลปันธกะกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระพี่ชายฉุดคร่าข้าพระองค์ออกด้วยเหตุนั้น ข้าพระองค์จะไปด้วยคิดว่าจะเป็นคฤหัสถ์พระศาสดาก็ตรัสว่า จุลปันธกะ ชื่อว่าการบรรพชาของเธอในสำนักของเราเธอถูกพระพี่ชายฉุดคร่าออกไปเพราะเหตุไร จึงไม่มายังสำนักของเรามาเถิดเธอจะ ประโยชน์อะไรด้วยความเป็นคฤหัสถ์ เธอจะอยู่ในสำนักของเราแล้วทรง พาพระจุลปันธกะไป แล้วก็พาพระจุลปะจุล พระพาพาจุลปะไป ให้พระจุลปันธกะนั้นนั่งณที่ นั่งที่หน้า มุขพระคันธกุฎีตรัสว่า จุลปันธกะเธอจงผินหน้าไปทางทิศตะวันออก จงอยู่ในที่นี้แหละ ลูบคลำผ้าท่อนเก่าไปว่า ระโชหรนังระโชหรนังผ้าเป็นเครื่องนำธุลีไป ผ้าเป็นเครื่องนำธุลีไปแล้วทรงประทานผ้า เก่าอันบริสุทธิ์ ซึ่งปรุง ซึ่งทรงปรุงแต่งด้วยฤทธิ์ เมื่อเขากราบทูลเวลาคือภัตตาหาร ให้ทรงทราบจึงแวดล้อมด้วยภิกษุสงฆ์เสด็จไปยังนิเวศของหมอชีวก ประทับนั่งบนอาสนะที่เขาปูลาดแล้ว ฝ่ายพระจุลปันธกะมองดูพระอาทิตย์นั่งลูบท่อนผ้าเก่านั้นว่า ระโชหรนังระโชหรนัง เมื่อพระพระจุลปันธกะนั้นลูบท่อนผ้าเก่านั้นอยู่ ผ้าได้เศร้าหมอง ผ้าก็ได้เศร้าหมองไป แต่นั้นพระจุลปันธกะ จึงคิดว่าท่อนผ้าเก่าผืนนั้นบริสุทธิ์อย่างยิ่ง แต่เพราะอาศัยอัตภาพนี้จึงละปกติเกิดเศร้าหมองอย่างนี้สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ จึงเริ่มตั้งความสิ้นและความเสื่อมเจริญวิปัสสนา พระศาสดาทรงทราบว่าจิตของจุลปันธกะขึ้นสู่วิปัสสนาแล้วจึงตรัสว่า จุลปันธกะเธออย่ากระทำความสำคัญว่าท่อนผ้าเก่านั้นเท่านั้น เป็นของเศร้าหมองย้อมด้วยฝุ่นธุลีแต่ธุลีคือราคะเป็นต้นเหล่านั้น มีอยู่ในกาย มีอยู่ในภายในเธอ จงนำธุลีคือราคะเป็นต้นนั้นไปเสีย แล้วทรงเปล่งโอภาสเป็นผู้มีพระรูปโฉมปรากฏเหมือนประทับนั่งอยู่เบื้องหน้า ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า ราคะเรียกว่าธุลีแต่ฝุ่นละอองไม่เรียกว่าธุลีคำว่าธุลีนี้เป็นชื่อของราคะ ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นละธุลีนั้นได้แล้วย่อมอยู่ในศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ผู้ปราศจากธุลี โทสะเรียกว่าธุลีแต่ฝุ่นละอองไม่เรียกว่าธุลี คำว่าธุลีนี้เป็นชื่อของโทสะ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านั้น ธุลีนั้น ได้แล้วย่อมอยู่ในศาสนาของพระพุทธเจ้าปราศจากธุลี เป็นผู้ปราศจากธุลีโมหะก็เหมือนกัน โมหะเรียกว่าธุลีแต่ฝุ่นละอองไม่เรียกว่าธุลีคำว่าธุลีนี้เป็นชื่อของโมหะภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นละธุลี นั้นได้แล้วย่อมอยู่ในศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้ปราศจากธุลี ในเวลาจบคาถาพระจุลปันธกะบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิพิสัมพิทา ทั้งหลายปิฎกทั้งสามมาถึงแก่พระจุลปันธกะนั้น พร้อมด้วยปฏิสัมพิทาทั้งหลายเทียว ได้ยินว่าในกาลก่อนพระจุลปันธกะนั้นเป็นพระราชากำลังทำประทักษิณพระนคร เมื่อพระเสโทไหลออกจากพระนราชจึงเอาผ้าสาตกะบริสุทธิ์เช็ดพระนราช ผ้าสาตกะได้เศร้าหมองไปพระราชานั้นทรงได้อานิจจสัญญาความหมายว่าไม่เที่ยง ว่าผ้าสาตกะอันบริสุทธิ์เห็นปานนี้ละปกติเดิมเกิดเศร้าหมองเพราะอาศัย ร่างกายนี้ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอด้วยเหตุนั้น ผ้าเป็นเครื่องนำธุลีออกไปเท่านั้นเกิดเป็นปัจจัยแก่พระจุลปันธกะนั้น ฝ่ายหมอชีวกโกมารภัจน้อมนำทักษิโณทก เข้าไปถวายพระทศพล พระศาสดาเอาพระหัตถ์ปิดบาตรโดยตรัสว่าชีวก ในวิหารมีภิกษุอยู่มิใช่หรือ พระมหาปันธกะกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในวิหารไม่มีภิกษุมิใช่หรือ พระเจ้าค่ะ พระศาสดาตรัสว่าชีวกมีภิกษุหมอชีวกจึงส่งบุรุษไป โดยสั่งว่า พระนายถ้าอย่างนั้นท่านจงไปอาหนึ่งจงรู้ว่าในวิหารมีภิกษุหรือไม่มี ขณะนั้นพระจุลปันธกะคิดว่าพี่ชายของเราพูดว่าในวิหารไม่มีภิกษุเราจะประกาศความที่ภิกษุทั้งหลายมีอยู่ในวิหาร แก่พี่ชายของเรานั้นแล้วบันดาลให้อัมพวันทั้งสิ้นเต็มไปด้วยภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ภิกษุพวกหนึ่งทำการจีวรกรรมภิกษุพวกหนึ่งทำกรรมคือย้อมจีวรภิกษุพวกหนึ่งทำการสาธยาย ท่านนิรมิตภิกษุหนึ่งพันรูป ซึ่งเหมือนกันและกันอย่างนี้ บุรุษนั้นเห็นภิกษุมากมายในวิหารจึงกลับไปบอกหมอชีวกว่า ข้าแต่นายอัมพวันทั้งสิ้นเต็มไปด้วยภิกษุทั้งหลายณที่นั่นแหละแม้พระเถระ ก็นิรมิตอัตภาพตั้งพันคือล้วนเป็นพระ ปันธกะนั่งอยู่ในอัมพวันอันรื่นรมจนกระทั่งประกาศศาสนา จนกระทั่งประกาศเวลา คือเวลาพัด ให้ทราบการ ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกับบุรุษนั้นว่า ท่านจงไปวิหารกล่าวว่า พระศาสดาตรัสเรียกภิกษุชื่อว่าจุลปันธกะ เมื่อบุรุษนั้นไปกล่าวอย่างนั้นแล้วปากตั้งพัน ก็ตั้งขึ้นว่าอัตตมะ ชื่อจุลปันธกะอัตตมะชื่อจุลปันธกะ บุรุษไปกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนัยยะว่าภิกษุแม้ทั้งหมดชื่อจุลปันธกะทั้งนั้น พระศาสดาตรัสว่าถ้าอย่างนั้นท่านจงไปจับมือภิกษุ ผู้พูดก่อนว่าอาตมะ ชื่อจุลปันธกะภิกษุที่เหลือจะอันตรธานไป บุรุษนั้นได้กระทำอย่างนั้น ทันใดนั้นเองภิกษุประมาณพันรูปได้อันตรธานหายไปพระเถระได้ไปกับบุรุษนั้น ในเวลาเสร็จภัตกิจพระศาสดาตรัสเรียกหมอชีวกมาว่า ชีวกท่านจงรับบาตรของพระจุลปันธกะพระจุลปันธกะนี้จะกระทำอนุโมทนาแก่ท่าน หมอชีวกได้กระทำอย่างนั้นพระเถระบรรลือสีหนาถดุจราชสีห์หนุ่มยังปิฎกทั้งสามให้กำเริบ กระทำอนุโมทนา พระศาสดาเสด็จลุกขึ้นจากอาสนะมีภิกษุสงฆ์เป็นบริวารเสด็จไปยังพระวิหาร เมื่อภิกษุทั้งหลายแสดงวัดแล้วเสด็จลุกจากอาสนะประทับยืนที่ ประทับยืนที่หน้า มุขพระคันธกุฎีประทานโอวาทของพระสุคตแก่ภิกษุสงฆ์ แล้วตรัสบอกพระกรรมฐานทรงส่งภิกษุสงฆ์ไปแล้วเสด็จเข้าพระคันธกุฎี อันอบด้วย ของหอมอันมีกลิ่นหอมทรงเข้าสีหไสยา โดยพระ ประวัติเบื้องขวา โดยพระประโดยพระประเบื้องขวา ครั้นในเวลาเย็นภิกษุทั้งหลายประชุมกันรอบด้านในโรงธรรมสภานั่ง เหมือนวงม่านผ้ากำพลแดงปรารภเรื่องพระคุณของพระศาสดาว่า อาวุโสทั้งหลายพระมหาปันธกะไม่รู้อัธยาศัยของพระจุลปันธกะ ไม่อาจให้เรียนคาถาเดียวโดยเวลาสี่เดือน ฉุดออกจากวิหารโดยกล่าวว่าจุลปันธกะนี่โง่เขลา แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิพิสัมพิทาแก่พระจุลปันธกะนั้น ในระหว่างพัดคราวเดียวเท่านั้น เพราะพระองค์เป็นพระธรรมราชาผู้ยอดเยี่ยมปิฎกทั้งสามมาพร้อมด้วยปฏิสัมพิทาทีเดียวน่าอัศจรรย์ชื่อว่า พุทธพลังใหญ่หลวง ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบความเป็นไปของเรื่องนี้ในโรงธรรมสภา ทรงพระดำริว่าบัดนี้ เราควรไป จึงเสด็จลุกขึ้นจากพุทธไสยาทรงนุ่งผ้าสองชั้นอันแดงดีปลูกทรงผูก รัดประคตประดุจสายฟ้าแลบทรงห่มผ้าจีวรขนาดพระสุคต เช่นกับผ้ากำพลแดงเสด็จออกจากพระคันธกุฎีอันมีกลิ่นหอมเสด็จไปยังโรงธรรมสภา ด้วยความงามอันเยื้องกลายดุจช้างตัวประเสริฐอันซับมันและดุจราชสีห์ และด้วยพุทธลีลาอันหาที่สุดมิได้เสด็จขึ้นบวรพุทธอาฏที่ลาดไว้ ทรงเปล่งพุทธรัศมีพันหกประการเหมือนทรงท้องทะเลให้กระเพื่อม ประดุจพระอาทิตย์ทอแสงอ่อนๆ เหนือยอดเขายุคนธรฉะนั้น ประทับนั่ง ท่ามกลางอาสนะ ก็เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอสักว่าเสด็จมา ภิกษุสงฆ์ได้งดการพูดจานิ่งอยู่แล้ว พระศาสดาทรงดูทรงแลดูบริษัทด้วยพระเมตตาจิตอันอ่อนโยน ทรงพระดำริว่าบริษัทนี้งามเหลือเกิน การคะนองมือคะนองเท้า หรือเสียงไอเสียงจามแม้ของภิกษุรูปเดียวก็ มีได้มีเลย ภิกษุแม้ทั้งปวงนี้มีความเคารพ ด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าอันเดชของพระพุทธเจ้าทุก อันเดชของพระพุทธเจ้าคุกคามแล้วเมื่อเรานั่ง ไม่กล่าวแม้ ตลอดกับ ภิกษุทั้งหลายจากไม่ตั้งถ้อยคำขึ้นกล่าวก่อนชื่อว่าวัดในการตั้งเรื่องเราควรจะรู้ เราแหละจะกล่าวก่อน จึงตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายด้วยพระสุรเสียงดุจเสียงพรหม อันไพเราะ ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้ พวกเธอนั่งประชุมกันด้วยเรื่องอะไร เรื่องอะไรที่พวกเธอพูดค้างไว้ในระหว่าง ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทั้งหลายนั่งอยู่ในที่นี้ไม่กล่าว เดรัจฉานคาถาอย่างอื่นแต่นั่งพรรณนาพระคุณทั้งหลายของพระองค์เท่านั้นว่า อาวุโสทั้งหลายพระมหาปันธกะไม่รู้อัธยาศัยของพระจุลปันธกะ ไม่อาจให้เรียนคาถาเดียวโดยสี่เดือนฉุดออกจากวิหารโดยกล่าวว่า พระจุลปันธกะนี่โง่เขลาแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาแก่พระจุลปันธกะนั้น ในระหว่างพัดครั้งเดียวเท่านั้น เพราะพระองค์ทรงเป็นพระธรรมราชาผู้ยอดเยี่ยมน่าอัศจรรย์ชื่อว่าพระกำลังของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ใหญ่หลวงนัก พระศาสดาได้ทรงสดับถ้อยคำของภิกษุทั้งหลายแล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระจุลปันธกะบรรลุถึงความเป็นใหญ่ในธรรม ในธรรมทั้งหลายในบัดนี้เพราะอาศัยเราก่อนแต่ในปางก่อน จุลปันธกะนี้ถึงความเป็นใหญ่ในโภคะแม้โภคะทั้งหลายก็เพราะอาศัยเรา ภิกษุทั้งหลายจึงทูลอ้อนวอนพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อตรัสเรื่องนั้นให้แจ่มแจ้งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงกระทำ เหตุอันระหว่าง พบปกปิด ไว้ให้ปรากฏดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในเมืองพาราณสีในแคว้นกาสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลเศรษฐีเจริญวัยแล้วได้รับตำแหน่งเศรษฐีได้ชื่อว่าจุลกะเศรษฐี จุลกเศรษฐีนั้นเป็นบัณฑิตฉลาดเฉียบแหลมรู้นิมิตทั้งปวง วันหนึ่งจุลกเศรษฐีนั้นไปสู่ที่บำรุงพระราชา เห็นหนูตายในระหว่างถนน คำนวณนักขัตฤกษ์ในขณะนั้นแล้วกล่าวคำนี้ว่า กุลบุตรผู้มีดวงตาคือปัญญาอาจเอาหนูตัวนี้ไปกระทำการเลี้ยงดูภรรยาและประกอบการงานได้ กุลบุตรผู้ยากไร้คนหนึ่งชื่อว่าจูลัน เตวาสิก ได้ฟังคำของเศรษฐีนั้น แล้วคิดว่าท่านเศรษฐีนี้ไม่รู้จักไม่พูดจึงเอาหนูไปขายในตลาดแห่งหนึ่ง เพื่อเป็นอาหารแมว ได้ทรัพย์ กากนึกหนึ่ง จึงซื้อน้ำอ้อยด้วยทรัพย์หนึ่งกากนึกนั้น แล้วเอาหม้อใบหนึ่งตักน้ำไปเขาเห็นพวกช่างดอกไม้มาจากป่าจึงให้ชิ้นน้ำอ้อยคนละหน่อยหนึ่ง แล้วให้ดื่มน้ำกระบวยหนึ่ง พวกช่างดอกไม้เหล่านั้นได้ให้ดอกไม้คนละกำมือแจกเขา แม้ในวันรุ่งขึ้นเขาก็เอาดอกไม้นั้น ซื้อน้ำอ้อยและน้ำดื่มหม้อหนึ่งไปยังสวนดอกไม้ที่เดียว พวกช่างดอกไม้ ได้ให้ กอดอกไม้ที่เก็บไปแล้วนะ ครึ่งกอแจกเขาในวันนั้นแล้วก็ไป ไม่นานนะเขาก็ได้เงินแปดกหาปณะโดยอุบายนี้ ในวันมีฝน เจือลมวันหนึ่งไม้แห้งกิ่งไม้และใบไม้เป็นอันมากในพระราชอุทยาน ถูกลมพัดตกลงมาอีกคนเฝ้าอุทยานไม่เห็นอุบายที่จะทิ้ง เขาไปในพระราชอุทยานนั้นแล้วกล่าวกะคนเฝ้าอุทยานว่า ถ้าท่านอยากให้ไม้และใบไม้เหล่านั้นแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะนำเอาทั้งหมดออกไปจากสวนนี้ของท่าน คนเฝ้าอุทยานรับคำว่าเอาไปเถอะนายจุลันเตวาสิ จึงไปยังสนามเล่นของพวกเด็กๆให้น้ำอ้อยให้ต้นไม้และใบไม้ทั้งหมด ออกไปโดยเวลาครู่เดียว ให้กองไว้ที่ประตูอุทยาน ในการนั้นช่างหม้อหลวงเที่ยวหาฟืน เพื่อเผาภาชนะชิด ภาชนะดินของหลวง เห็นไม้และใบไม้เหล่านั้นที่ประตูอุทยานจึงซื้อ เอาจากมือของจูลันเตวาติกนั้น วันนั้นจูลันเตวาติกได้ทรัพย์สิบหกกหาปณะ และภาชนะห้าอย่างมีตุ่มเป็นต้นด้วยการขายไม้ เมื่อมีทรัพย์ยี่สิบสี่กหาปณะจุลันเตวาติก นั้นจึงคิดว่าเรามีอุบายนี้แล้วตั้งตุ่มน้ำตุ่มหนึ่งไว้ ในที่ไม่ไกลประตูพระนคร บริการคนหาบหญ้าห้าร้อยคนด้วยน้ำดื่ม <coughs> คนหาบหญ้าแม้เหล่านั้นกล่าวว่าสหาย ท่านมีอุปการะมากแก่พวกเราพวกเราจะกระทำอะไรแก่ท่าน ได้บ้าง จุลันเตวาติกนั้นกล่าวว่าเมื่อ กิจเกิดขึ้นแก่เราท่านทั้งหลายจะกระทำแล้วเที่ยวไปข้างโน้นข้างนี้ ได้กระทำความสนิทสนมโดยความเป็นมิตรกับคนผู้ทำงานทางบกและคนทำงานทางน้ำ คนทำงานทางบกบอก แก่จุลันเตวาติกนั้นว่าพรุ่งนี้พ่อค้าม้าจะพาม้ามามาพามา จะพาม้าห้าร้อยตัวมายังนครนี้ นายจุลันเตวาติกนั้นได้ฟังคำของคนทำงานทางบกนั้นแล้วจึงกล่าวกับพวกคนหาบหญ้าว่า วันนี้ท่านจงให้หญ้าแก่เราคนละกำ และเมื่อเรายังไม่ได้ขายหญ้าท่านทั้งหลายอย่าขายหญ้าของตนของตน คนหาบหญ้าเหล่านั้นรับคำแล้วนำหญ้าห้าร้อยกำมาลงที่ประตูบ้านของจูรันเตวาติกนั้น พ่อค้าม้าไม่ได้อาหารสำหรับม้าในพระนครทั้งสิ้นจึงให้ทรัพย์หนึ่งพันแก่จูรันเตวาติกนั้น แล้วถือเอาหญ้านั้นไป แต่นั้นล่วงไปสองถึงสามวันสหายผู้ทำงานทางน้ำบอกแก่จูรันเตวาติกนั้นว่า เรือใหญ่มาจอดที่ท่าแล้ว จุลันเตวาติกนั้นคิดว่ามีอุบายนี้จึงเอาเงินแปดกหาปณะไปเช่ารถ ซึ่งเพียบพร้อมด้วยบริวารทั้งปวงแล้วไปยังท่าเรือด้วยยศใหญ่ ให้แนววงหนึ่งเป็นมัดจำแก่นายเรือให้วงม่านนั่งอยู่ในที่ไม่ไกล สั่งคนไว้ว่าเมื่อพ่อค้าภายนอกมาพวกท่านจงบอก โดยการบอกประวิง ไว้สามครั้ง พ่อค้าประมาณร้อยคนจากเมืองพาราณสีได้ฟังว่าเรือมาแล้ว จึงมาโดยกล่าวว่า พวกเราจะซื้อเอาสินค้า นายเรือกล่าวว่าพวกท่านจะไม่ได้สินค้า พ่อค้าใหญ่ที่ชื่อโน้นให้มัดจำไว้แล้วพ่อค้าเหล่านั้นได้ฟังดังนั้น จึงมายังสำนักของจูรันเตวาติกนั้น คน ผู้รับใช้ใกล้ชิดจึงบอกความที่พวกพ่อค้าเหล่านั้นมา โดยการบอกประวิงไว้สามครั้งตามสัญญาเดิม พ่อค้าประมาณหนึ่งร้อยคนนั้นให้ทรัพย์คนละพัน เป็นผู้มีหุ้นส่วน เรือกับจูรันเตวติกนั้นเลวให้อีกคนละพันให้ปล่อยหุ้น ได้กระทำสินค้าให้เป็นของตนจูรันเตวติก ถือเอาทรัพย์สองแสนกลับมาเมืองพาราณสีคิดว่าเราควรเป็นคนอกตัญญู เราควรเป็นคนกตัญญูขออภัยโยม จึงให้ถือ เอาทรัพย์แสนหนึ่งไปยังที่ใกล้จุลกะเศรษฐี ลำดับนั้นจุลกะเศรษฐีจึงถามจูรันเตวาติกนั้นว่าดูก่อนพ่อเธอทำอะไรจึงได้ทรัพย์นี้ จุลันเตวาติกนั้นกล่าวว่าข้าพเจ้าตั้งอยู่ในอุบายที่ท่านบอกจึงได้ทรัพย์ภายในสี่เดือนเท่านั้น แล้วบอกเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่หนูตายเป็นต้นไป ท่านจุลกะมหาเศรษฐีได้ฟังคำของจุลันเตวาติกนั้น แล้วคิดว่า บัดนี้เรากระทำทารกเข็นป่านนี้ให้เป็นของเรา จึงจะควรจึงให้ธิดาของตนผู้เจริญไปแล้วกระทำให้เป็นเจ้าของทรัพย์ทั้งสิ้น เมื่อท่านเศรษฐีล่วงลับไปแล้วจูรันเตวาติกนั้นก็ได้ตำแหน่งเศรษฐีในนครนั้น ฝ่ายพระโพธิสัตว์ก็ได้ไปตามยถากรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้นตรัสพระธรรมเทศนานี้ทรงเป็นผู้ตรัสรู้พร้อมยิ่งทีเดียว ได้ตรัสพระคาถานี้ว่า บุคคลผู้มีปัญญาจากใคร่ครวญย่อมตั้งตนด้วย ได้ด้วยทรัพย์อันเป็นต้นทุน แม้มีประมาณน้อยเหมือนคนก่อไฟกองน้อยให้เป็นกองใหญ่ฉะนั้น บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอัปปเกนะปิแปลว่าแม่น้อย คือแม่นิดหน่อย บทว่าเมธาวีแปลว่าผู้มีปัญญา บทว่าปาพะเตนะได้แก่ด้วยต้นทุนของสินค้า บทว่าวิจักขโนได้แก่ผู้ฉลาดในโวหาร บทว่าสมุทฐาเปติอัตตานังความว่ายังทรัพย์และยศ ใหญ่ให้เกิดขึ้นแล้วตั้งตน คือยังตนให้ตั้งอยู่ในทรัพย์และยศนั้น ถามว่าเหมือนอะไร ตอบว่าเหมือนคนก่อไฟกองน้อยให้เป็นกองใหญ่ อธิบายว่าบุรุษเป็นผู้ บุรุษผู้เป็นบัณฑิต ใส่โคไม และจรุนเป็นต้นแล้วเป่าด้วยลมปากก่อไฟนิดหน่อยขึ้น คือให้เพิ่มขึ้นได้แก่ทำให้เป็นกองไฟใหญ่โดยลำดับชั้นใด บัณฑิตก็ฉันนั้นเหมือนกัน ได้ทรัพย์อันเป็นต้นทุนแม้น้อยแล้วประกอบอุบายต่างๆย่อมทำทรัพย์และยศให้เกิดขึ้น คือให้เพิ่มขึ้นก็และครั้นให้เพิ่มขึ้นแล้วก็ดำรงตนไว้ในทรัพย์และยศนั้น ก็หรือว่าย่อมตั้งตนไว้คือกระทำให้รู้กันคือให้ปรากฏเพราะความเป็นใหญ่ ในทรัพย์และยศนั้นนั่นแหละ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนานี้อย่างนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจุลปันทกะอาศัยแล้ว อาศัยเราแล้วถึงความเป็นใหญ่ในธรรม ในพระธรรมทั้งหลายในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ได้ แม้ในการก่อนก็อาศัยเราจึงถึงความเป็นใหญ่ในโภคะแม้เพราะโภคะทั้งหลาย แล้วตรัสเรื่องสองเรื่องสืบอนุสนธิกันแล้วทรงประชุมชาดกว่า จุลันเตวาติกในการนั้นได้เป็นพระจุล ปันธกะ ในบัดนี้ ส่วนจุลกะมหาเศรษฐีในการนั้นได้เป็นเราผู้ตถาคต เล สำหรับชาดกเรื่องนี้ก็ จบอรรถกถาจุลกะเศรษฐีชาดกที่สี่โยม ฟังแล้วก็อย่าลืมกด แชร์กดไลค์กดติดตามก็ขอเจริญพรขอบคุณ